เศรษฐาทวีสิน ท่านได้ให้ความสำคัญและมีการมุ่งมั่น ที่จะแก้ปัญญายาเสพติดของรัฐบาล ในวันนี้เมื่อเช้าท่านก็แถลงนโยบาย ก็ได้พูด ในนโยบายก็ได้พูดถึง การแก้ปัญหายาเสพติด ที่ เป็นเรื่องหลัก หนึ่งในนโยบาย ครับวันนี้ต้องยอมรับว่าทุกภาคส่วนของสังคม โดยเฉพาะในหมู่บ้านและชุมชน ได้รับผลกระทบจากยาเสพติด เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะ ยาเสพติดที่ท่านเลขาได้กล่าวก็คือ จะเป็นยาบ้าที่มีความรุนแรง เรือนจำ มีผู้ต้องขัง ประมาณ 290,000 คนเศษนะฮะ ก็จะมีประมาณสัก 220,000 ที่จะเป็น ผู้ต้องขัง หรือผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งมีมาก ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใน ผู้ที่ ต้องราชทัณฑ์ที่เกี่ยวกับยาเสพติด ประมาณ